สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพิมรี่พายไลฟ์สดขายของเป็นอีกหนึ่งแม่ค้าออนไลน์คนดังที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับพิมรี่พายขายทุกอย่างหรือพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์เพราะมีสไตล์การขายของที่ไม่เหมือนใครแถมยังเป็นแม่ค้าสายบุญที่ชอบช่วยเหลือสังคมจึงทำให้มีลูกค้าเยอะเป็นพิเศษเลยล่ะครับล่าสุดพิมรี่พายก็เล่นใหญ่อีกแล้วเพราะมีการวิ่งไปที่หลังโกดังก่อนจะกลับมาพร้อมกับรถโฟล์คลิฟต์ซึ่งพิมรี่พายก็จะยืนอยู่ด้านหน้าของรถโฟล์คลิฟต์หรือรถยกของและเมื่อมาถึงด้านหน้าเจ้าตัวก็มีการสั่งให้คนขับยกขึ้นและลงงานนี้ก็ทำให้เกิดเสียงฮือฮามากมายแต่ไม่นานชาวเน็ตหลายคนก็ได้ออกโรงเตือนว่าอย่าหาทำเพราะทำแบบนี้อันตรายมากและผิดกฎหมายความปลอดภัยด้วยซึ่งหลายคนก็เสริมว่าปกติแค่เดินเข้าโกดังยังต้องใส่รองเท้า safety ใส่หมวก safety เลยการทำแบบนี้อันตรายมากรวมถึงห่วงว่าจะมีเด็กหรือคนดูเกิดพฤติกรรมเลียนแบบได้งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะครับซึ่งหลายคนก็เข้ามาเตือนเลยว่าการทำแบบนี้อันตรายมากรวมถึงผิดกฎหมายด้วยเอาเป็นว่าวันหลังก็อย่าหาทำแบบนี้อีกนะครับพิมรี่พายเพราะแฟนๆเขาเป็นห่วงมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ